สวัสดีครับพี่น้องบอกบ่ายชาวอีสานบ้านนอกของหน้าสายแข็งมักจวดจังคักครับผม ครับค่ำวันนี้ก็ วันที่21ครับพี่น้องวันที่21ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแรงกว่าๆครับ ลมทางภูมิภาคพื้นนี้ก็17 กิโลเมตรครับผม17 กิโลเมตรลมตอนนี้นะ ลมกระโชก30ครับแต่ว่า ปลายไม้ก็ไม่ติงค่อยเท่าไหร่แล้วครับผม มีลมพื้นอยู่ จริงๆ เรดาร์มันแจ้งว่าลม17ลมกระโชก30หน้างานแถวนี้มันเต็มที่จริงๆมันก็น่าจะ10 15ก็ได้ครับผมมันอาจจะ drop ลงมาสัก15ลมกระโชกสัก22 23อะไรประมาณนี้ครับผม แต่ว่าเรดาร์เขาแจ้งมางี้ครับ ครับวันนี้ก็ เอาน้องเพนกวินครับผมตัวนี้ขอตั้งชื่อว่าเพนกวินแล้วกัน เพนกวินเพราะว่าทรงว่ามันเหมือนเพนกวินครับพี่น้อง ทรงตัวนี้นะ ตะมุตะมิโอเคครับผม ขายลอตเตอรี่ มาพี่น้อง ว่าวก็อยู่ฐานปล่อยจรวดแล้วครับผม วันนี้จัดสนูใบเล็กครับผมสนูใบสีขาวใบขวด ใบไม่ใหญ่มากครับใบนี้ คันก็ไม่แข็งจนเกินไป ลมกำลังจะมาแล้ว ตอนผมมาว่าว มา ปล่อยเชือกเดินมาเนี่ยลมยังไม่มีเลยครับผม รู้สึกว่าเรดาร์ลมจะทำงานละ ลม17ลมกระโชก29ถึง30ครับตอนนี้4 โมงแรงกว่าๆโอเคผมลุยเลย มาพี่น้อง FC มาเยี่ยม
ชื่อบังครับ
ปอง
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งกล้องได้ไหมล่ะFC ป่องนี่ FC อะไร
ชื่อผาครับ
FC ผา
กูท่านไหน
ท่านไหนเห็น กินขนแห้ง
ลุงกล้องมาเบิ่งกล้องมาเบิ่งกล้องกล้องดับกล้องดับ
บ่ยังมันไทยดอก
เดิน โอ้ ปรับเข้าเกินไป ก็เลยต้องปรับเข้าใหม่ว่าวไปแล้ว ตัวนี้ก็เป็นสายเบาของผมครับน้องเพนกวินสายเบา อยู่แล้วครับพี่น้องอยู่แล้ว สนูก็ตามสเต็ปแล้วครับใบขวด มันจะดังประมาณนี้ นี่ครับให้เด็กกำลังหย่อนอยู่ ลมกระโชกด้านบนก็กำลังค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆครับ ว่าวอยู่ระยะประคองตัวตอนนี้ ผมชอบว่าวประมาณนี้นะพี่น้อง ลมพอดีพอดีเนี่ยว่าวมันจะได้สายไปสายมาเท่ๆหน่อยครับ สนูไม่ลั่นไม่เป็นไรครับผม ขอแค่ว่าวสายสวยๆก็พอแล้วครับ ลมบนยังไม่เสมอเท่าไหร่นะพี่น้องตอนนี้ เรดาร์เหมือนจะตัวนิดนึงครับ เรดาร์ตรวจสอบสภาพอากาศ จริงๆลมมันอาจจะมาตามเรดาร์นะครับแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงพิกัดนี้ครับพี่น้อง บางทีเราดูเรดาร์เราก็คิดว่าลมด้านบนมันใช่เลย แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยลมอาจจะกำลังมาอยู่ครับแต่ยังมาไม่ถึงพิกัด นี่ครับลมบนยังไม่เสมอเท่าไหร่ เก็บผม ขออนุญาตเอาว่าวไปผูกก่อนไปหย่อนอีกนิดนึง ครับพี่น้อง ออกมาตรงต้นขี้เหล็กแล้วครับผม มาหย่อนตรงต้นขี้เหล็กที่เดิมดีกว่า คือคืนนี้ก็ต้องปล่อยยันหว่างเหมือนเดิมครับ กลับมาจากสารคามครับค่อยมาลงหรือจะมันลงก่อนก็คงจะลงแถวเดินวัดแหละครับพี่น้อง คงลงแถวเดินลานวัด โอ้ลมมันเหมือนเบาลงเรื่อยๆครับพี่น้อง ติดลมบนแล้วครับผมจวดแน่นอนคืนนี้ จวดแน่นอน หมาก็เห่าครับผมหมาเห่าชิบหายหมาบอกว่าจวดแน่นอนเหมือนกัน หมาบอกจวดแน่นอนครับมันเห่าอยู่ นิ่งเลยครับผมตรงที่รี่เลย สำหรับ น้องเพนกวินครับน้องเพนกวิน ลมบนก็มีแหล่ไม่มีแหล่ครับลมบน ว่าวก็เอาแล้วครับขึ้นไปแล้วก็ร่อนลงมาอีกแล้วเชือกก็ยานลงมา <laughs> จะรอดหรือเปล่าครับพี่น้อง ลมยังไม่เสมอเลยข้างบนขนาดจะ 17 นาฬิกาแล้ว มาครับพี่น้อง ออกมาดูอาการน้องเพนกวินหน่อยครับ 2 ทุ่มกว่าๆสนูลั่นเหลือเกิน ลมกระโชกกำลังมาแล้วครับผมกำลังหนักหน่วงมาแล้ว วันนี้ก็หย่อน ประมาณ250 เมตรครับ ถ้ามันตกก็แถวแถวกับอีกาพญายมที่มันตกแล้วครับแถวแถวสระครับ แต่ถ้ามัน ลงกลางสระก็พอดีแล้วครับกลางสระเลย กับเชือก อุ้ยเอาอีกแล้วครับ ดึงไม่ได้แล้ว หนักหน่วงเหลือเกิน ขึ้นชันพอสมควรครับ เพนกวิน ตัวนี้มีการ เสริมแหนบบนครับพี่น้อง ดามด้านบนปีกบนเสริมแหนบ ก็อาจจะสู้ลมนรกได้ครับพี่น้องอาจจะสู้ลมนรกได้ สายเบาของผม สำหรับน้องเพนกวิน ลองฟังเสียงสนูกันดูมันดังยังไง โอเคครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม เกเข้าบ้านครับผม กลับจากสารคามพรุ่งนี้ค่อยว่ากันจะรอดถึงเที่ยงหรือเปล่าค่าลมก็ดีอยู่นะครับพรุ่งนี้ แต่ถ้าลงก็นู่นแหละครับแถวสระ ลานวัดนู่นครับผมจวดแน่นอนครับจวดแน่นอน หาพี่น้อง กลับมาจากสารคามครับผมกลับมาจากสารคาม ว่าวก็ลงตรง เลยฐานปล่อยจรวดไปนิดนึงครับผมเลยฐานปล่อยจรวดไปนิดนึงสำรวจความเสียหายหน่อยดิ สนูก็ไม่ขาดครับผมเขาไม่ขาด เขาไม่ขาดครับ ขนาดข้างละ10 เส้นเองนะครับพี่น้อง ลมเมื่อคืนก็ถือว่าโหดใช้ได้อยู่ครับช่วงดึกสนูลั่นหนักเหมือนกัน นี่ครับเขาสนู ข้างละ10 เส้นครับได้ดำ ถูดินน้ำมันถักเขาขาด นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ ไม่ขาดครับผมไม่ขาด อาจจะจวดได้อีกหนึ่งคืนครับผม มื้อเช้าก็ซอดแจ้งอยู่ครับผมมื้อเช้าซอดแจ้งอยู่ ก่อนที่ผมจะไปสารคาม สวยงามครับสำหรับน้องเพนกวินเดี๋ยวพี่น้องแค่นี้ครับจวดแน่นอนครับจวดแน่นอน เดี๋ยวค่ำนี้เอา ไอ้สองขึ้นครับ ค่ำนี้เอาไอ้สองขึ้น โอเคครับผม